สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูกิ่งวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของการย่อยอาหารค่ะ เรามาดูกลไกในการย่อยอาหารนะคะ ว่าการย่อยอาหารในมนุษย์เรานะคะ มีการทำงานยังไง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเรานำอาหารเข้าสู่ปากนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกนั่นก็คือในกลไกในปากของเรานะคะ ซึ่งในปากนะคะจะมีฟันนะคะ ช่วยในการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็มีลิ้นนะคะ ช่วยในการคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายนะคะ ในน้ำลายเนี่ยจะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเอนไซม์ชนิดนี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเวลาที่นักเรียนรับประทานข้าวเข้าไปนะคะ แล้วอมไว้ในปากสักพักหนึ่งนะคะ นักเรียนจะรู้สึกว่ามันมีรสชาติหวานขึ้นใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าเอนไซม์ในน้ำลายนะคะ มันได้ทำการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ จากนั้นอาหารนะคะ จะผ่านลงสู่หลอดอาหารนะคะ ในหลอดอาหารนี้นะคะ หน้าที่หลักของมันเลย นั่นก็คือทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหารค่ะ พอลำเลียงมาที่กระเพาะอาหารแล้วนะคะ ภายในกระเพาะอาหารนะคะ จะมีการย่อยโปรตีนเกิดขึ้นค่ะ โปรตีนก็คือพวกอะไรคะ นม ถั่ว เนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ ภายในโปรตีนนะคะ จะมีการภายในกระเพาะอาหารนะคะ จะมีการย่อยโปรตีนเกิดขึ้นนะคะ โดยกรดและก็เอนไซม์ที่สร้างมาจากกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่ออาหารมาที่กระเพาะอาหารแล้วนะคะ ก็จะมาไหลมาที่ไหนคะ มาที่ลำไส้เล็กค่ะ ซึ่งลำไส้เล็กนะคะ จะทำหน้าที่ในการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ในลำไส้เล็กนะคะ จะมีเอนไซม์ที่สร้างจากผนังลำไส้เล็กเองนะคะ และจากตับอ่อนนะคะ ที่ช่วยในการย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะคะ แสดงว่าโปรตีนเนี่ยจากการย่อยที่กระเพาะอาหารยังย่อยไม่หมดนะคะ มาย่อยต่อที่ลำไส้เล็กอีกทีนึงนะคะ ช่วยทำให้โปรตีนและก็คาร์โบไฮเดรตไขมัน นะคะ ที่ผ่านจากการย่อยจนเป็นอาหารขนาดเล็กเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ เพื่อที่จะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ และก็มีน้ำดีนะคะ ที่น้ำดีสร้างจากไหนเอ่ย น้ำดีจำไว้นะคะ น้ำดีสร้างมาจากตับนะคะ และส่งไปยังลำไส้เล็กนะคะ ช่วยให้ไขมันเนี่ยแตกตัวนั่นเองค่ะ ข้อดีของน้ำดีนะคะ ช่วยให้ไขมันแตกตัวนะคะ น้ำดีสร้างมาจากตับนะคะ ส่วนกากอาหารที่เหลือจากการดูดซึมสารอาหารนะคะ จะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่ค่ะ ส่วนพวกสารอาหารที่มีขนาดเล็กนะคะ พวกเกลือแร่น้ำวิตามินนะคะ จะถูกดูดซึมนะคะ ต่อมาค่ะ กากอาหารที่เหลือจากการดูดซึมนะคะ สารอาหารจะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้ใหญ่นะคะ จะไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยแล้วนะคะ แสดงว่าการย่อยสิ้นสุดลงที่ลำไส้เล็กนะคะ แต่จะทำหน้าที่ในการดูดซึมพวกน้ำเกลือแร่นะคะ ต่างๆพวกนี้นะคะ ไปบริเวณที่อาหารที่ย่อยไม่ได้แล้วนะคะ หรือย่อยไม่หมดนะคะ เป็นกากอาหารนะคะ ซึ่งจะถูกกำจัดออกทางทวารหนักนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อออกทางทวารหนักแล้ว อันนี้ก็ออกนอกร่างกายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆรู้จักกลไกในการ ทำงานของระบบย่อยอาหารแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ